สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า นี่มะนาวหนึ่งลูกครับ แล้วก็นี่แก้วเตรียมความพร้อม อันนี้ก็เป็นน้ำตาล เฮ้ย น้ำผึ้งรวงครับ อันนี้ก็จะเป็นช้อนชากวนๆนะ แล้วเราก็มาทำกัน ซอยบางๆยิ่งดีเลยเนาะ แล้วแต่มีดจะคมไม่คม แต่มีดลุงหรอยเนี่ยไม่ค่อยคมแล้วมีแต่ควัก สุขภาพดีไม่มีขายครับ อยากได้ต้องทำเอง ทำไมต้องใส่เปลือกลงไปด้วย เพราะว่าน้ำมะนาวเปล่าๆที่มันมีเปลือกอยู่ รสชาติมันไม่เหมือนกัน ไม่เป็นยาไอ้นี่เขาเรียกเป็นยาเลยนะไอ้นี่มันขมๆหลมๆหน่อยๆหวานเป็นลม ขมเป็นยา แล้วก็ใช้น้ำผึ้งรวง ใส่ลงไป สัก2 ช้อนเนาะเพราะว่าแก้วใหญ่ มะนาวหนึ่งลูก จริงๆถ้าว่ากินน้อยๆก็กินช้อนเดียวก็ได้ นะน้ำผึ้งรวงของแท้นะแพงหน่อย นะครับ หลังจากใส่น้ำผึ้งรวงไปเสร็จแล้วครับนี่น้ำร้อนน้ำร้อนเลย น้ำร้อนร้อนเดือดเดือดเลยใส่ลงไปเลย เห็นไหมครับเอาละกวน กวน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  กระแทกนิดหน่อยครับให้มันน้ำมะนาวมันออกหน่อย ให้เปลือกมะนาวมันเปลี่ยนตัว แล้วก็ตั้งไว้สัก10 นาที น้ำเต็มแก้วเลยนะ ที่ผ่านไปครับ10 นาทีผ่านไปก็นี่ มะนาวก็ เริ่มเปลี่ยนสีนิดหน่อย นะ แล้วก็ทำอะไรต่อกินเลยครับท้องยังว่างอยู่ ยิ่งอร่อยเลยครับกินท้องว่าง สุขภาพดีไม่มีขายครับ อยากได้ต้องทำเอง นะครับ หลายคนยังถามลุงหลอยว่าลุงหลอยกินอะไรโอ้กินหลายอย่าง คือต้องกินสลับซับซ้อนกันแต่เน้นเรื่องสมุนไพรเป็นหลัก มะนาวกับน้ำผึ้งรวงน้ำร้อน นะไม่มีอย่างอื่น จะหมดแล้ว เรียบร้อยครับ เช้าตื่นขึ้นมา ไม่มีอะไรกินก็กินน้ำแก้วหนึ่งนะแก้วใหญ่ๆเลย นะ น้ำหนึ่งแก้วใหญ่ๆแบบนี้ ถ้ามีก็ มะนาวน้ำผึ้งรวงน้ำร้อน หนึ่งแก้วแบบนี้มะนาวหนึ่งลูกนะครับไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่ก็2 วัน 2 ครั้ง นะครับ อย่าลืมนะครับสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้เราต้องดูแลตัวเองครับนะศึกษาเรียนรู้การใช้ชีวิตของเราทุกคนแล้วเราจะ มีสุขภาพที่ดีครับ